โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงคลิปเอ่อไม่ว่าจะเป็นคลิปแนะนำเกมนี้ไปกับคลิปเอ่อสอนทำผลแสงสีดำไปเนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยสอนวิธีการหาไอเทมทั้งหมดในเกมนะแล้วก็แนะนำพวกเซตไอเทมที่มันค่อนข้างจะดีนั่นเองซึ่งได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการหาไอเทมทั้งหมดในเกมโอเคก่อนอื่นเรามาดูของในเกมก่อนเลยดีกว่าของในเกมก็จะมีประมาณนี้ซึ่งระดับสีแตกต่างกันนะ
Okay.
เช่นสีขาว common สีเขียวประมาณ uncommon สีฟ้า rare สีม่วง epic สีทอง legendary และสีแดง mythical
Okay.
ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วนะกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วเราเข้าไปที่กันเลยดีกว่าทุกคนว้าหยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วมาผมจะอธิบายของที่หาได้ทั้งหมดในเกมนะที่แบบว่าเป็นพวกไอเทมนะเพื่อนๆไอพวกอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะส่วนพูดเรื่องฮาคินี่ก็ประมาณนี้ของผมยังไม่เต็มนะผมเหลืออีกอีกเล่มหนึ่งผมก็จะเต็มประมาณนี้แต่ก็เดี๋ยวถ้าจะอธิบายเอ่อฮาคิให้เข้าใจง่ายก็คือฮาคิเนี่ยมันจะมันจะแบบว่าสมมุติว่าครั้งแรกเราไปเรียนใช่ไหมพอเราไปเรียนเสร็จปุ๊บให้เรามาเปิดกล่องธรรมดาเงี้ยเปิดมันจะมีโอกาสได้ฮาคิ book นั่นเองนะ ก็ถ้าเราได้ฮาคิ book ก็กดคลิกก็จะได้เป็นขั้นต่อไปขั้นต่อไปเลยป่ะนี้แต่ว่าเราต้องเรียนก่อนนะถึงจะถึงเราจะใช้ได้ แต่ว่าส่วนนั้นเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังเรามาอธิบายที่ส่วนแรกก่อนเลยที่เราจะทำคลิปกัน ซึ่งมาในเกาะแรกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในเกาะแรกเนี่ยจะมีดาบตัวนี้ขายนะเป็นดาบคาตานะ นี่เป็นดาบคาตานะเอ่อตัว common นี่ตัวนี้ แล้วก็จะมีผ้าคลุม black เอ่อ black cape นะ ซึ่งผ้าคลุมหาจากไหนก็คือผ้าคลุมได้จากการตีตัวนี้ตีตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีโอกาสแบบว่า drop มานั่นเองนะเราก็จะได้เป็นทางด้านของเอ่อผ้าคลุมสีดำของมันนั่นเองเป็นผ้าคลุมอันนี้เลยนี่ผ้าคลุมนี้ผ้าคลุมธรรมดานี่โอเคโอเคครับเพื่อนๆสำหรับเกาะแรกเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนี่เป็น combat combat อันนี้เราเรียก teacher นะก็จะเป็นให้เราเนี่ยกลับไปเป็น combat ธรรมดานะจาก black leg ก็กลายเป็น combat อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถมาเรียนกันได้นะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมได้มาถึงเกาะที่สองแล้วซึ่งเกาะที่สองเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเกาะนี้เนี่ยก็จะมีแค่ผ้าคลุมบาร์กี้นะเพื่อนๆนี่อันนี้บวกเลือดห้าแล้วก็บวก stamina อีกห้านี่ผ้าคลุมบาร์กี้ประมาณนี้ตีตัวนี้แล้วมันก็จะมีโอกาส drop นั่นเองนะซึ่งก็ไม่ได้ drop ทุกรอบนะเพื่อนก็มีโอกาส drop เฉยๆนะมันไม่ได้แปลว่าจะ drop ตลอดนั่นเองนะก็ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
Okay.
โอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่เกาะถัดไปเลยดีกว่านะเกาะถัดไปก็จะเป็นเกาะทางด้านของเกาะ jungle แล้วกันนะ jungle จะอยู่ฝั่งนู้น ปึ๊บบินไปเลยโอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมได้มาถึงเกาะ jungle แล้วซึ่งเกาะ jungle เนี่ยถ้าให้พูดแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามที่นะแต่ว่าไอเทมเนี่ยมีอยู่สองแล้วก็มีที่รีที่รีผลปีศาจอยู่ใต้น้ำตรงนี้ นี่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 อันนี้เป็นที่รีผลปีศาจนะเพื่อนๆนี่ตรงนี้สำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นี่เพื่อนๆอันนี้จะเป็นทางหน้าของ Black Lake นะเพื่อนๆจะขายอยู่ข้างบนนี้ นี่ตรงนี้เลยอันนี้จะเป็น Black Lake นะซึ่ง จะพูดยังไงดีเอ่อ Black Lake เนี่ยต้องใช้ stamina ห้าสิบแล้วก็เลือดเอ้ยหมัดอีกห้าสิบแล้วก็เงินอีก ห้าหมื่น ถึงจะเรียนได้นะก็ต้องใช้ stat ไอ้ตรงฝั่งนี้นะเพื่อนๆก็จะได้
Okay.
Black Lake มาเนี่ย เป็นแบบนี้ Black Lake มานั่นเองนะเพื่อนๆโอเคต่อไปเนี่ยจะเป็นไอเทม drop อีกอันหนึ่งนะนี่ ตัวนี้เลยก็คือกอริลล่ากอริลล่าเวลาที่เราตีตายเนี่ยเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เอ่อเป็นทางด้านของเอ่อหมวกนะนี่หมวกนี้หมวกที่ผมกำลังใช้อยู่ซึ่งหมวกนี้ก็บวกเป็นดาบนะผมก็เลยยังใช้นะเพราะมันค่อนข้างที่จะดีนะเพราะมันบวกดาบเลย อืม ซึ่งก็มีโอกาส drop นะอาจจะไม่ง่ายมากแต่ก็ไม่ได้ยากมากจนเกินไป ต่อไปเราไปที่เกาะ Snow ก่อนเลยดีกว่าซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูเกาะอื่นทีหลังนะเพื่อนๆผมจะให้ดูเป็นพวกเกาะหลักๆก่อนในพวกเกาะย่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งเกาะ Snow เนี่ยเปิดมาเลยมีดาบขายแล้วหนึ่งนี่ ดาบอยู่ตรงนี้ ดาบชื่อว่าดาบชินเซนนะเพื่อนๆนี่เอ่ออันไหนวะนี่นี่ดาบชินเซน นี่ถามอันนี้เลย นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอมันมีดาบขายตรงนี้นะซึ่งราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ล้านสองนะใช่ราคาหนึ่งล้านสองแสนต่อไปเรามาดูที่ข้างบนกันเดี๋ยวขึ้นลิฟต์เลยพอขึ้นมาข้างบนเปิดเปิดปุ๊บเราจะเจอนี่ accessory seller ซึ่งอันนี้จะขาย pirate cap นะเพื่อนๆราคาอยู่ที่ห้าแสนนะ pirate cap นะนี่นี่ นี่ผ้าคลุมหนวดขาว
Okay.
มันแบบมันก็ไม่เชิงผ้าคลุมหนวดขาวแต่มันเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆผ้าคลุมหนวดขาวนะประมาณนี้นี่ก็จะขายนะซึ่ง stat ที่บวกก็จะเป็นบวกเลือดแล้วก็บวก stamina นะแล้วก็จะมีไอเทม drop อีกชิ้นหนึ่งก็คือการไปตีบอสใหญ่สุดนั่นเองหรือว่าบอสตัวนี้นั่นเองนี่บอสตัวนี้เลยเยตินะเพื่อนๆก็บอสตัวนี้เนี่ยสิ่งที่มัน drop อะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเพื่อนๆ ตีไปหนึ่ง อืม น่าจะไม่ตายแล้วเอาตาย โอเคต้องเปิดไฮคีหน่อยจะได้ตีง่ายๆโอเคสิ่งที่ drop จากบอสเอ่อตัวเมื่อกี้บอสเยติเนี่ยจะ drop เป็นตัวนี้ White Cape นะซึ่งบวกเป็นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ บวก strength อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่าระดับเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงนะเป็นระดับสีม่วงเลยหรือว่าระดับ epic นั่นเองโอเคถัดไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะสุดท้ายหรือว่าเกาะ Desert กันเลยดีกว่าโอเคครับเพื่อนๆผมมาถึงมันที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเกาะนี้ไม่ใช่เกาะสุดท้ายนะเหมือนผมจะพูดผิดนะจริงๆเป็นเกาะรองสุดท้าย
Okay.
เกาะนี้สิ่งที่เราเห็นขายแบบตรงๆเลยก็นี่ไง ดาบอ่า nameless katana อ่าดาบ nameless katana นี่ดาบเล่มนี้เลย เหมือนกับดาบเมื่อกี้เลยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนั่นเองซึ่งแต่ถ้าถามว่าความโหดก็ โหดกว่าแหละนะเออแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ขายของอยู่แถวนี้นะผมจำไม่ผิดนี่ตรงนี้เป็น Accessory นะเพื่อนๆขายเป็น Sand Cape นั่นเองก็จะเป็นราคาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เออ Sand Cape เนี่ยก็จะบวก food แล้วก็บวก เอช พี นั่นเพื่อนนี่จะเป็นผ้าคลุมของคอคูดานั่นเองประมาณนี้เลยโอเคเมื่อผมจะขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้ผมได้ขึ้นมาข้างบนแล้วซึ่งความพิเศษของของเกาะกองนี้คือบอสเนี่ย drop item สองอย่างนะเพื่อนๆความพิเศษอยู่ที่บอสเนี่ย drop item สองอย่างนั่นเองนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูบอสบอสอยู่ตรงนั้น ถ้าทุกคนแบบว่ารู้กันอยู่แล้วว่าบอส drop อะไรผมก็น่าจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเพื่อนๆผมจะตีให้ดูเล็กน้อยนะ เฮ้ยประมาณนี้เลยก็วิธีการตีก็ไม่ยากนะเพื่อนๆอ่ะถ้าใครปือเจ็บถ้าใครอยากตีง่ายๆนะมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้แล้วกระโดดขึ้น บอสมันจะติด bug นี้เราก็ตีไปเลย เห็นปะ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ
Okay.
ซึ่งบอส drop อะไรบอส drop ไอ้นี่ผ้าคลุมตัวนี้ Dark Blue Cape บวก เอช พี สิบห้า แล้วก็บวก food สิบห้า อันนี้คือผ้าคลุมที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะเพื่อนๆเป็นผ้าคลุมตัวนี้ดีมากแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยเวลาเดินเห็นปะมันสะบัด โคตรเฟี้ยวเลยกระโดดแล้วก็มีสะบัดด้วยใช่ปะคอยดูนะเวลาผมกระโดดลงนะ มันสะบัดนะเพื่อนแล้วก็มีดาบนี้เพื่อน night katana ซึ่งดาบนี้คือเป็นดาบที่โหดที่สุดในเกมถ้าไม่นับดาบโยรุที่ต้องเติมนะดาบนี้น่าจะเป็นดาบที่โหดมากๆเลยนะเพื่อนๆดู อ่ะ เนี่ยการฟาร์มคือสุดยอดมากๆเลยนะเพื่อนๆมีเนี่ย skill อันนี้คือสุดจริงๆนะอันนี้สำหรับคนที่มาถามผมว่าแนะนำดาบที่แบบดีที่สุดหน่อยก็เล่มนี้เลยเล่มนี้คือดีมากๆแนะนำในการฟาร์มสุดๆนะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมสอนหาไปแทบจะทุกอย่างแล้วนะเหลืออยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นที่ยังไม่ได้ให้ดูมาเพื่อนๆต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ Sky Island กันนะซึ่งเดี๋ยวผมจะ reset ตัวเพราะว่าผม save อยู่ที่เกาะนั้นโอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมได้มาถึงเกาะเอ่อสกายเปียไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเกาะนี้อ่ะเราเปิดมาเลยเราเดินมาฝั่งนี้เพื่อนๆมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ข้างบนตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่ Accessory Seller ซึ่งตัวนี้จะขายไปทางด้านของ Thunder Drum นะเพื่อนๆราคาสองล้านห้าก็จะเป็นนี่กอง เอ เนล ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะบวกเลื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบวกฟุตเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกัน ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะเพราะว่าสำหรับคนที่เล่นสายผลเนี่ยก็แนะนำเลยต่อไปก็จะเป็นทางด้านของบอสนะนี่ตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะตีบอสให้ดูนะเพื่อนๆอ่ะมาดูกันฟึบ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  มาเรามาตีบอสให้ดูกันง่ายๆนะเพื่อนๆบอสง่ายๆซึ่งบอสตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอนนี้เหมือนจะยัง drop item แค่ชิ้นเดียวอยู่นะแต่เห็นเห็นเขาพูดว่า เออเหมือนมัน bug นะเพื่อนๆจริงๆแล้วเหมือนจะ drop ของสองชิ้นแต่ว่าตอนนี้มันยัง bug อยู่มันเลยเหมือนยัง drop ของแค่ชิ้นเดียว นี่ตายแบบนี้ซึ่งไอเทมที่ drop จากบอสตัวนี้ก็เป็นระดับ Legendary เหมือนกันก็คือหมวกตัวนี้นะ บวก เอช พี สิบห้า บวก Stamina อีกสิบห้าแล้วก็บวก Strength อีกสิบห้าแต่ว่าผมได้ยินมาว่าบอสตัวนี้มัน bug นะเพื่อนๆเลยมันยังไม่ drop อีกอย่างหนึ่งจริงๆมันจะมีผ้าคลุมโซโลด้วยแต่ว่าเหมือนจะยังไม่ drop นะเพื่อนๆน่าจะเอาไปแก้ไม่ก็
Okay.
bug อยู่ อ่ะต่อไปเรามาดูที่นี่ดาบโยรุดาบโยรุก็รู้ๆกันอยู่นะว่าต้องเติมนั่นเพื่อนนี่กดไปที่ shop เลย แล้วก็อยู่ตรงนี่ไงเพื่อนๆนี่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเองนะ สามารถไปกด gift ได้นะหากด gift item ได้ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นดาบ yoru ก็รู้ๆกันอยู่นะ ผมก็ใช้ค่อนข้างบ่อยอยู่นะเพื่อนๆ เพราะมันสวยด้วยแหละ เออ มาสำหรับเกาะนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆอ่าตอนนี้ผมเนี่ยได้สอนหาสะเอ่อไอ้พวกนี้ไปหมดแล้วนี่ อันนี้ผมจะเรียงดูนะ อันไหนที่ผมยังไม่ได้สอนหาบ้าง อ่า อันนี้หาหมดแล้ว นี่เหลือกระบองสโมเกอร์ที่ผมยังไม่ได้บอกวิธีหานะ เหลือนี่ เอ่อ Marine Cape ที่ผมยังไม่ได้บอกวิธีหา แล้วก็เหลือนี่ Pink Cape นะที่ผมยังไม่ได้หา แล้วก็นี่เป็นดาบของเอ่ออาลองที่ผมยังไม่ได้พาหา ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพาหากัน มา อย่างแรกเลยเป็นกระบองของสโมเกอร์ ซึ่งกระบองของสโมเกอร์อยู่ไหน อยู่ตรงนี้เพื่อนๆนี่ อยู่เกาะตรงนี้เลย เกาะข้างล่างข้างล่างไอ้เกาะ เกาะไอ้เกาะลอยฟ้า มันจะอยู่ข้างล่างเกาะลอยฟ้าเลย ซึ่งบอสเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเกิดหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นบอสนะ นี่เป็นบอสอยู่ตรงนี้เลยนี่ เป็นบอสอยู่ตรงนี้เลย ก็มีโอกาส drop เจ้ากระบองสโมเกอร์นะเพื่อนๆ ผมตีให้ดู นี่ประมาณนี้
Okay.
อีกกระบองสโมเกอร์ นี่เป็นไง อืมเห็นปะเป็นท่ายิงแบบโจมตีอย่างนี้ แล้วก็เป็นท่านี้เห็นประมาณนี้ นี่เป็นกระบองสโมเกอร์นะ ก็จะเกิดอยู่ตรงด้านล่างนี้นะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเกิดครั้งหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวเราไปให้ดูตรงทางหน้าของอาวุธอาลอง เดี๋ยวเราให้ดูอาวุธอาลองก่อน นี่อาวุธอาลองเป็นอย่างนี้ ตี แล้วก็ท่าตัว X เป็นท่ากัดนี้ วันนี้นะ ซึ่งมันอยู่ตรงนุ่นเกาะฝั่งนู้นเลย อยู่ทางนี้เลยนะเพื่อนๆ สมมุติว่าเราแบบว่าออกมาจากเกาะแรกเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นนะ เพื่อนๆเห็นปะลางๆน่ะ นั่นมันคือเกาะอารีนาเพื่อนๆ เป็นเกาะอารีนา เป็นเกาะเหมือนไว้ พี วี พี ซึ่งมันเป็นเกาะที่บอสอาลองเนี่ยเกิดนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมขับไปให้ดูนะ ไม่ใช่ขับสิ บินไปให้ดูนะว่ามันจะยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไหม นี่เห็นปะอาลองเกิดละ เดี๋ยวผมเอาดาบอาลองตีอาลองเลยละกัน แต่ผมจะเปิดไฮคิดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวตาย ไม่ตายหรอกนะ เลือดมันเยอะอยู่ไม่ตายหรอก ไม่ไม่ถึง กัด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  <laughs> กัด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 เรียบร้อย กัดจนตายแล้วแต่ว่าต้องแทง นี่ก็จะได้เป็นทางด้านของอาวุธอาลองมานี่ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูพวกอย่างอื่นกันนะเพื่อนๆ ซึ่งอย่างอื่นเนี่ยก็อยู่ตามหอเสานะ อ่ะเพื่อนๆสังเกตนะ เนี่ย อย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เห็นปะมันจะมีนี่ เป็นเสากลางน้ำเนี่ย เป็นเสากลางน้ำแล้วก็ตรงนั้นมีทั้งหมดอยู่สามที่ด้วยกันนะ อ่ะเราไปตรงที่มันอยู่ใกล้เราที่สุดก่อนเลย ซึ่งอันนี้จะขายเป็น accessory จะเป็น Pink Cape นะเพื่อนๆ อ่า นี่ตัวนี้บวกเลือดสิบแล้วก็บวก stamina อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเหมือนผ้าคลุมอารมณ์ของโดฟามิงโก้นะ มีกล่องให้เก็บ ผมอยากจะลุ้นเหมือนกันว่าเราจะได้ แบบว่าอยู่ๆได้ฮาคิ book หรือว่าได้อ่า ดี วาย Off หรือเปล่านี่นะ อ่ะข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ ต่อไปนะเพื่อนๆก็จะเป็นเกาะ เออเดี๋ยวผมไปเกาะตรงนี้ก่อนแล้วกันใกล้สุดนะ อ่า นี่บ้านเพื่อนดูดิ สโมเกอร์เกิดอีกแล้ว เพิ่งตีไปเองบอสเกิดอีกแล้ว อันนี้คือแบบมันเหมือนมันใกล้ครบชั่วโมงแล้วมันก็เลยเกิดนะ โอเค นี่ มาดูกัน นี่ Marine Cape อีกห้าแสนนะเพื่อนๆนี่ Marine Cape อีกห้าแสน Marine Cape อันไหนวะ อ๋อนี่เจอละ เมื่อกี้ตาถั่วมองไม่เห็น นี่ Marine Cape ก็จะเป็นตัวนี้นะ คล้ายๆกับเอ่อของ ของไอ้คล้ายๆเหมือนของ pirate เลยแต่แตกต่างกันเล็กน้อยนะเพื่อนๆ โอเคต่อไปไปที่เกาะสุดท้ายนะเกาะนี้เพื่อนๆทำไมผมจะพาไปดูที่เกาะสุดท้ายกับไอเทมเอ่อเหมือนจะไม่เหลือไอเทมแล้วนะเพื่อนๆน่าจะเป็น เอ่อฮาคินะเพื่อนๆอืมเกาะนี้น่าจะเป็นฮาคิถ้าผมจำไม่ผิด
Okay.
ปึ๊บ อืมเดี๋ยวนี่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 ใช่เกาะนี้จะเป็นฮาคินะเพื่อนๆเห็นปะ ไว้เรียนฮาคิเองพอเราเรียนฮาคิเสร็จปุ๊บ ให้ไปหาเก็บกล่องนะเพื่อนๆพอเราเก็บกล่องแล้วเราได้ฮาคิ book เราก็จะเรียนฮาคิได้ซึ่งฮาคิเนี่ยเต็มมันจะอยู่ที่เนี่ยตอนแรกเราเรียนมาจะได้แขนต่อไปเราได้ฮาคิ book เราจะได้ขาได้ฮาคิ book อีกรอบได้ตัวแล้วก็ได้ฮาคิรอบสุดท้ายจะได้ตรงหัวก็จะดำทั้งตัวเลยนะเป็นแบบฮาคิเคลือบตัวเลยแต่ตอนนี้ของผมมันยัง ขาดอีกเล่มหนึ่งยังไม่ครบทุกเล่มนะเออประมาณนั้นโอเคครับเพื่อนๆสำหรับเกาะเอ่อเกาะสโนเนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี เรียนเก็บโปะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถมาเรียนกันได้นะทุกคนมันเดี๋ยวมันก็จะมีอย่างเงื่อนไขคือร้อย stamina นะเพื่อนๆแล้วก็เงินอีกห้าหมื่นมาเพื่อเรียนนั่นเองนะแต่ผมมีแล้วก็กระโดดเก็บโปะแบบนี้ได้ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดได้ความรู้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ subscribe อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนที่เล่นกันด้วยล่ะเพราะว่าผมคิดว่าผมก็น่าจะอธิบายได้ ดีและเต็มที่แล้วเรื่องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมไปละ บาย